สวัสดีครับ ผมนาย Siripos Sripsong รหัสนักศึกษา 026 ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับกรมสรรพากรในเรื่องการอุทธรณ์ภาษีอากรครับ ประวัติความเป็นมานะครับ กรมสรรพากรเป็นส่วนราชการระดับกรม สังกัดกระทรวงการคลัง ที่ก่อตั้งในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 7 ตุลา พ.ศ. 2433 ครับ กรมสรรพากรมีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีจากฐานรายได้ และฐานการบริโภคภายในประเทศ ตามประมวลรัษฎากร และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวพ้อง เพื่อเป็นรายได้ให้รัฐบาล เพื่อนำมาใช้พัฒนาประเทศ ได้แก่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้ปิโตรเลียม ภาษีมูลค่าเพิ่ม และอากรแสตมป์ครับ หน้าที่ของกรมสรรพากรนะครับ กรมสรรพากรมีภารกิจเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษี การเสนอแนะ และการใช้นโยบายทางภาษีอากร เพื่อให้ได้ภาษีตามเป้าหมายอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และเกิดความสมัครใจในการเสียภาษี โดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ 1. จัดเก็บภาษีอากรตามประมวลรัษฎากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง 2. เสนอแนะนโยบายการจัดเก็บภาษีอากรต่อกระทรวงการคลัง 3. ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรม หรือตามที่กระทรวงหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมายครับ ต่อมาเรามาพูดเรื่องการอุทธรณ์ภาษีอากรนะครับ การอุทธรณ์ภาษีอากร เป็นกระบวนการยุติธรรมอย่างหนึ่ง ที่กฎหมายประมวลรัษฎากรกำหนดให้ผู้ถูกประเมินภาษี สามารถใช้สิทธิคัดค้านการประเมินภาษีอากรของเจ้าพนักงานประเมินที่ผู้ถูกประเมินภาษีเห็นว่าไม่ถูกต้องต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ครับ การอุทธรณ์คดีภาษีอากรนะครับ ในกรณีถูกประเมินภาษีโดยเจ้าหน้าที่สรรพากร และผู้เสียภาษีเชื่อว่าเป็นการประเมินภาษีที่ไม่ถูกต้อง ผู้เสียภาษีสามารถใช้สิทธิอุทธรณ์การประเมินภาษีดังกล่าวได้ อย่างไรก็ดีนะครับ ผู้เสียภาษีไม่สามารถนำคดีภาษีอากรขึ้นสู่ศาลได้ทันทีเหมือนคดีทั่วไป เพราะกระบวนการอุทธรณ์ในคดีภาษีอากรของประเทศไทยนั้น จะต้องเริ่มจากระบบกรมสรรพากรก่อนแล้วจึงจะเข้าสู่ระบบศาลได้ครับ การอุทธรณ์ในระบบกรมสรรพากร เมื่อผู้เสียภาษีได้ยื่นภาษีไปแล้ว เจ้าหน้าที่สรรพากรอาจใช้ดุลพินิจไม่เห็นด้วยกับการแสดงรายการใหม่ ซึ่งทำให้ผู้เสียภาษีต้องรับภาระภาษีมากขึ้น ซึ่งอาจมาพร้อมกับเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม ซึ่งหากเห็นว่าเป็นการประเมินที่ไม่ถูกต้อง ผู้เสียภาษีย่อมมีสิทธิอุทธรณ์ภาษีเพื่อคัดค้านได้โดยปกติ ผู้เสียภาษีจะไม่สามารถข้ามไปอุทธรณ์ภาษีต่อศาลภาษีอากรกลางทันที แต่หากต้องยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ก่อนภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้หนังสือแจ้งการประเมิน หรือแบบคำสั่งให้ชำระภาษีอากร โดยการอุทธรณ์ในชั้นนี้จะต้องทำหนังสือ ซึ่งในกรณีนี้ โดยทั่วไปจะใช้แบบผส.6 ครับ รูปแบบของผลการพิจารณานะครับ คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จะออกผลการพิจารณาเรียกว่าคำวินิจฉัยอุทธรณ์ ซึ่งโดยปกติคำวินิจฉัยจะมี 4 รูปแบบดังต่อไปนี้ครับ 1. ปลดภาษี คือผู้เสียภาษีไม่ต้องเสียภาษีตามที่ถูกประเมิน 2. ลดภาษี คือผู้เสียภาษีไม่ต้องเสียภาษีที่ถูกประเมินทั้งหมด แต่ยังต้องชำระบางส่วน 3. ยกอุทธรณ์ คือเจ้าหน้าที่สรรพากรประเมินถูกต้องแล้ว ผู้เสียภาษีเสียภาษีตามที่ถูกประเมิน 4. เพิ่มภาษี คือเจ้าหน้าที่สรรพากรประเมินถูกต้องแล้ว แต่คำนวณภาษีคลาดเคลื่อนต่ำไป ผู้เสียภาษีจึงต้องชำระเพิ่มขึ้นจากที่ถูกประเมินก่อนหน้านี้ครับ ค่าภาษีที่ค้างชำระระหว่างอุทธรณ์นะครับ การอุทธรณ์ไม่เป็นการทุเลาการเสียภาษีอากร ผู้เสียภาษีจึงต้องชำระภาษีตามการประเมินด้วย แต่ถ้าผู้อุทธรณ์ยังไม่ได้ชำระภาษีตามการประเมิน และต้องขอทุเลาการเสียภาษีอากรไว้ก่อน กฎหมายก็เปิดโอกาสให้ทำได้โดยยื่นคำร้องขอทุเลาการเสียภาษีอากร ซึ่งจะทำให้ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ต้องชำระภาษีอีกครั้งภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำวินิจฉัยอุทธรณ์ครับ หลักการเขียนคำอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ ทั้งนี้การเขียนคำอุทธรณ์ควรเขียนให้สมบูรณ์ครบถ้วนทุกประเด็น แสดงให้เห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการประเมินอย่างไร โดยนำข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายมาหักล้างการประเมิน ทั้งนี้การบรรยายข้อเท็จจริงในคำอุทธรณ์ควรจะสัมพันธ์กับคำขอ เช่น คำขอลดเงินเพิ่มเบี้ยปรับต้องชี้แจงด้วยว่าตนให้ความร่วมมือในการตรวจสอบภาษีเป็นอย่างดี ไม่มีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษี เป็นต้นครับ สถานที่ยื่นอุทธรณ์กรุงเทพมหานครนะครับ โดยปกติจะต้องยื่นสำนักงานสรรพากรพื้นที่ หรือสำนักงานสรรพากรภาคที่ 1 ถึง 3 ที่กำกับดูแลพื้นที่นั้นๆ ซึ่งคณะการพิจารณาอุทธรณ์ชุดนี้จะประกอบด้วยอธิบดีกรมสรรพากรหรือผู้แทน ผู้แทนสำนักงานอัยการแทนกรมการปกครองครับ มาดูจังหวัดอื่นๆนะครับ ในกรณีที่อยู่ในเขตท้องที่อื่นนอกกรุงเทพมหานคร จะยื่นสำนักงานสรรพากรพื้นที่หรือสำนักงานสรรพากรภาค 4 ถึง 12 ที่กำกับดูแลพื้นที่นั้นๆ ซึ่งคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ชุดนี้ จะประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทนสรรพากรภาค หรือผู้แทนและอัยการจังหวัด หรือผู้แทนครับ องค์คณะของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับ คดีอยู่ในพื้นที่สำนักงานสรรพากรที่กรุงเทพมหานครนะครับ หากเจ้าหน้าที่สรรพากรผู้ประเมินสังกัดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จะประกอบด้วยบุคคลดังนี้ครับ อธิบดีกรมสรรพากรหรือผู้แทน ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนกรมการปกครองครับ คดีอยู่ในพื้นที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่จังหวัดอื่นนะครับ หากเจ้าหน้าที่สรรพากรผู้ประเมินสังกัดอยู่พื้นที่ต่างจังหวัด คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จะประกอบด้วย ต่อไปนี้ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้แทน สรรพากรเขตหรือผู้แทน และอัยการจังหวัดหรือผู้แทนครับ การอุทธรณ์ในระบบศาลนะครับ ในกรณีที่ไม่พอใจกับคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ผู้เสียภาษีสามารถยื่นคำฟ้องต่อศาลได้ภายใน 30 วันนับแต่วันได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์ แต่ผู้เสียภาษีจะนำคดีขึ้นสู่ศาลทันทีโดยไม่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ก่อนไม่ได้ ศาลที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีภาษีอากรคือศาลภาษีอากร ซึ่งเป็นศาลชำนาญพิเศษเนื่องจากคดีภาษีอากรเป็นคดีที่มีลักษณะพิเศษจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการพิจารณาคดีเพื่อให้คดีเสร็จสิ้นโดยเร็วและยุติธรรมครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ